สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจ ทั่วไทยนิวนะฮะ <coughs> นี่ก็ หลวงตาบุญชื่นกำลังจะให้ตามั่นถวายถวายของเจ้าคณะอำเภอแล้วนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะ นำพ่อนาคแดงเนี่ยเข้าสู่พิธีอุปสมบทนะฮะขณะนี้เนี่ยผมอยู่บริเวณ วัดศรีสว่างนะฮะตำบลโพนจาน อำเภอโพนสวรรค์ วันนี้นี่ต้องบอกว่ามีพ่อนาคเนี่ยจำนวนสามองค์นะฮะมาบวชพระเนี่ยกันสามองค์เลย นะครับ นี่ก็กำลังจะบวชอยู่ นะครับเดินรอบโบสถ์กันแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็ต้องเว้นระยะห่างกันสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าโรคระบาดโควิดเนี่ยน่ากลัวจริงๆบวชกันทั้งหมดสามนาคนะฮะวันนี้ นี่ก็เป็นพระอุโบสถนะฮะของวัดศรีสว่างอ่ะ นะอย่างน้อยเนี่ยของเราเนี่ยหนึ่งนาคนะฮะก็เพจทั่วไทยนิวเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพไปหนึ่งนาคนะฮะพอนาคแดงก็ หลวงตาบุญชื่นก็พามาบวชที่วัดนี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะอนุโมอนุโมทนาบุญร่วมกัน อ่า เดี๋ยวเข้าไปบริเวณพระอุโบสถซะหน่อย
น้ำหัวเจ้ากาย
ฝนตกตั้งแต่ตีสี่นะฮะ เพิ่งจะหยุดเนี่ย หยุดมาตอน ประมาณสักหกโมงครึ่งเจ็ดโมงนะฮะ
น้ำยาก น้ำเขาก็เอามายัง
นี่ก็ ภายในบริเวณพระอุโบสถนะฮะเดี๋ยวก็จะจัดงาน บวชนะฮะ วันนี้นี่สามสามองค์นะฮะบวชกันสามองค์เลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระประธานซะก่อนนะฮะ สาธุนะฮะ
มีไหมไอ้เนี่ยพ่อเมื่อที่ขึ้นนะนะบอย
นี่ก็เป็นพระนาคแดงนะฮะเดี๋ยวก็จะนะครับ ตัดทางโลกแล้วนะฮะแล้วก็จะเข้าสู่ร่มกาเสาพักนะฮะ นี่ก็เป็นพ่อนาคอีกองค์หนึ่งนะฮะ บวชวันนี้สามองค์เลยนะฮะ นี่ก็อีกองค์หนึ่งนะฮะ อีกไม่นานนะฮะก็จะ เข้าสู่พิธีอุปสมบทนะฮะขณะนี้เจ้าท่านเจ้าน้ำอำเภอเนี่ยก็ยังสนทนาธรรมกับหลวงตาบุญชื่นอยู่นะครับ อ่าโบสถ์เนี่ยนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะมาฝนนี่หยุดตกไปแล้ว พระคุณเจ้าเนี่ยเริ่ม อ่า ทยอยเดินเข้ามานะครับ บริเวณพระโบสถแล้วนะฮะ
มันบ่มีแหละ
ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะฮะ วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันดีจริงๆ
โอ้ผ่าน
เรายังคงอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะฮะ
ผ้าปิดจมูกเลยว่าถือมาเอาถวายนะพ่อใหญ่นะ ไอ้เดี๋ยว เอออันเดียวก็ได้ของใหม่
วันนี้เนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะบวชสามรูปนะฮะบวช
ให้เน้นน้อยนี่นะ
นาคสามนาคนะฮะเป็นพระภิกษุสงฆ์นะฮะ
บาท
นี่ นี่ก็พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยมานั่งรอบวชพระกันนะเนี่ยมาอิ่มบุญกันเลยหน้าตานะครับ โชคดีจริงๆฝนไม่ตกนะ ก็พระคุณเจ้าเนี่ยกำลังจะ ทยอยกันเดิน เข้ามาบริเวณพระอุโบสถแล้วนะฮะ ก็อีกไม่นานก็น่าจะเริ่มพิธีนะฮะ เดี๋ยวผมเดินไปดูบริเวณรอบๆวัดก่อนนะฮะ ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดกันนะฮะต้องขอประทานอภัยด้วยเนื่องจากภารกิจเยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะไลฟ์สดอะไรโควิดเยอะไปหมดนะฮะ นี่ อ่าบวชกันสามนาคตอนแรกนึกว่านาคเดียวนะวันนี้มาอิ่มบุญกันเลยนะฮะอ่ะ บวชพระนะฮะ สามรูป วันนี้ก็วันที่สิบหกนะฮะกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่กดติดตาม สวัสดีทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ นี่หลวงตาบุญชื่นเดินลงมาจากศาลาแล้วสักครู่สนทนาธรรมเลย นี่ปู่มั่นนะฮะ ยังไม่ลงเหรอลุงพันธุ์ บวชบวชกี่โมง เมื่อกี้ถวายไปยังถวายพระไตรสำรอง ไปแล้ว ถวายแล้วธูปเทียนนะ ก็พระไตรเนี่ยผม จัดเตรียมไว้ทั้งหมดสองชุดนะฮะ แล้วหลวงตาบุญชื่นบอกว่าให้บวชแค่ชุดเดียวพระไตรอีกชุดหนึ่งเนี่ยที่ผมนำมาสำรองเนี่ยก็นำถวายกับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะอำเภอโพนสวรรค์เมื่อสักครู่นี้แต่ว่าก็ไม่ได้ไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์สดไม่ทัน อ่ะอนุโมทนาบุญกันฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กันเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันหน่อย ถวายแล้วครับถวาย อ่านี่ก็ ก่อนที่จะเข้าภายในพระอุโบสถเนี่ยก็ กำลังนั่งสนทนาธรรมอยู่แล้วก็รอเวลาอยู่นะฮะ ก็ใช้เวลาน่าจะไม่นานเพราะว่าพระสงฆ์ทยอยเข้าโบสถ์แล้ว น่ะเดินไม่ดีนี่ลื่นล้มเลยนะ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะครับนี่ อยู่กันบริเวณวัดศรีสว่างนะฮะ ตำบลพลจานนะครับ ไม่รู้จะอยู่มุมไหนแล้วนะฮะเพราะว่ารอเข้าพิธีอุปสมบทนะครับ นี่ตามันเดินเข้าไปในโบสถ์แล้ว วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะฮะฤกษ์งามยามดีมากๆนะฮะที่ หลวงตาบุญชื่นนะฮะพาพ่อนาคนะฮะเข้า มาอุปสมบท ในส่วนของ พิธีเนี่ยผมคงไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะเดี๋ยวคงจะต้องเก็บเป็นภาพแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอนะฮะแล้วก็ให้พี่น้อง ได้รับชมกันนะฮะก็นี่ก็เป็นเพียงการไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศสดๆนะฮะ ภายในวัดนะครับ ก่อนที่จะมีการอุปสมบท นะครับอุปสมบทนะฮะพ่อนาคทั้ง สามนาคนะฮะอีกไม่นานก็จะ เป็น พระสงฆ์แล้วนะฮะ บวชกี่โมงไม่รู้พี่ อ้าวก็ขอให้ลูกเพจทุกท่านฮะร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ บวชกี่โมงครับพี่
เอ่อน่าจะสิบโมงประมาณสิบโมงครับ
สิบโมงนี่ก็สุริยาชาแนล
เริ่มเข้าแล้วครับ เริ่มพระคุณเจ้าท่านเจ้าคณะอำเภอ
เริ่มเข้า อืม
ท่านพระครูก็เริ่มเข้าแล้ว
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปกกปลาซิวไหม
เสร็จแล้วก็หลวงตาเดินทางไปที่กกปะซิวเลยครับ
อืมแล้วพี่สุริยาไปด้วยไหมครับเนี่ย
วันนี้คงไม่ได้ไปเพราะไปเมื่อวานนี้
อ๋อไปเมื่อวานแล้ว
เดี๋ยวไปดูเรื่องวัสดุก่อสร้างสะพานก่อนครับวันนี้
ครับผมวันนี้สั่งของอะไรเริ่มก่อสร้างกันแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
เดี๋ยวไปดูวัสดุ ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ่าโอเคครับขอบคุณมากนี่ก็เหนื่อยกันนะ
ก็เดี๋ยวให้ทางทั่วไทยนี่เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าแล้วก็แจ้งท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับผมก็ส่องดูสุริยาชาแนลอยู่เหมือนกันนะมัน <laughs> ลงตลอด <laughs> ผมไม่ค่อยได้มาไลฟ์สดนะมาโควิดเยอะเหลือเกินไม่กล้าอยู่นานนะฮะ ก็ความคืบหน้านะในการสร้างสะพานบุญบ้านกกปลาซิวเนี่ย นะครับตำบลกกปลาซิว อำเภอภูพานนะฮะจังหวัดสกลนครเนี่ยขณะนี้เนี่ยทางอบตกกปลาซิวเนี่ยนะครับก็ทำการยื่นเอกสารต่างๆนะฮะผ่านทางอำเภอแล้วก็ผ่านจังหวัดสกลนคร เราสร้างสะพานเหล็กนะฮะหรือว่าสะพานแขวน เพื่อ ถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นแล้วก็มอบให้กับ แผ่นดินนะฮะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ใช้กันงบประมาณเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ที่ผมตั้งเป้าไว้ประมาณสองแสนอ่ะเริ่มขยับมาสามแสน ทำไปทำมานะฮะก่อนที่จะปิดงบนะฮะก็ปิดงบกันที่สี่แสน แต่เมื่อสองวันที่แล้วนะฮะสามวันที่แล้วเนี่ยมีการเรียกผู้รับเหมามาคุยนะครับมีการประเมินราคากัน นะครับหลายๆฝ่าย สรุปแล้วรับเหมาจบอยู่ที่ห้าแสนบาทนะฮะขณะนี้เนี่ย ก็ผมก็มีเงินนอนอยู่สี่แสนบาทเดี๋ยวจะ รวบรวมเงินนะฮะวันสองวันนี้ก็เดี๋ยวจะโอนเข้ามานะครับ ให้คุณบานเย็นเนี่ยเป็นผู้ถือเงินเนี่ยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอยู่ไกลไม่สามารถที่จะมาเบิกจ่ายอะไรได้ นะครับ ก็ให้คุณบานเย็นถือเงินนะครับ เราก็จะนำเงินมาอีกหนึ่งแสนบาทนะครับมามอบให้อ้าวใครอยากจะร่วมบุญก็บอกบอกกันตรงนี้นะแต่ว่าไม่ได้รับบริจาคไม่ได้เรียอะไรนะเหมือนเดิมนะฮะผมไม่มีไม่มีการเรียอะไรแล้วผมไม่เคยรับบริจาคนะฮะ ก็ใครอยากจะร่วมบุญก็ติดต่อมานะฮะแบ่งบุญให้ผมก็พูดชัดเจนนะฮะแบ่งบุญให้แต่เราไม่รับบริจาคนะครับแล้วก็ไม่เคยโพสต์เลขบัญชีด้วยนะครับ บอกให้ทราบกันเฉยๆว่า งบประมาณในการสร้างเนี่ยห้าแสนบาทนะฮะเริ่มสร้างกันมาสองวันแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย บวชพระเสร็จแล้วนะฮะก็จะเดินทางไปตำบลกกปลาซิวไปดูการก่อสร้างสะพานกันนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆบริเวณวัดศรีสว่างตำบลโพนจานอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมอีกไม่กี่นาทีเนี่ยก็จะเข้าสู่พิธีอุปสมบทนะฮะพ่อนาคทั้งสามรูป ทั้งสามองค์นะฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะที่ติดตามรับชมผมคงต้องปิดเบรกไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ